ประมูลเสื้อแข่งแชมป์สุดท้ายไมเคิล จอร์แดนกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ทุบสถิติโลก สถานประมูลโซเทอร์บีรายงานเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนว่าเสื้อทีมชิคาโกบูลหมายเลข ยี่สิบสาม ที่ไมเคิล จอร์แดนตำนานบาสเกตบอลของสหรัฐใส่ลงแข่งขันเกมแรกของรอบชิงชนะเลิศลีกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ หนสุดท้ายในชีวิตของเขาถูกประมูลไปในราคาสูงถึง สิบจุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ สามร้อยหกสิบสามจุดหก ล้านบาท โซเทอร์บีเผยว่ามูลค่าดังกล่าวทำสถิติเป็นของที่ระลึกประเภทชุดแข่งขันซึ่งสวมใส่ลงสนามจริงที่มีราคาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์รวมถึงทำสถิติเป็นเสื้อแข่งขันบาสเกตบอลที่ได้รับการประมูลในราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย นอกจากนี้เสื้อแข่งของจอร์แดนยังทำลายสถิติของที่ระลึกเกี่ยวกับกีฬาราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์โดยสถิติเดิมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีคนประมูลเสื้อแข่งของดิเอโก มาราโดน่าตำนานลูกหนังชาวอาร์เจนไตน์ผู้ล่วงลับซึ่งใส่ลงแข่งขันเกมรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กับอังกฤษที่เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หัตถ์พระเจ้าในราคา แปดจุดเก้าหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ สามร้อยยี่สิบสองจุดห้าหก ล้านบาท